ไม่ง้อไฟฟ้า
ค่าไฟ0 บาท
ใช้แสงอาทิตย์ 100%
สั่งง่ายมาเร็วมาก ติดตั้งง่ายราคาไม่แพงจัดส่งฟรี เปลี่ยนสินค้าใหม่ถ้ามีปัญหาภายใน 7 วัน แถมรับประกันอีก 1 ปี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตูกับแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในที่สุดวันนี้ NBA ก็กลับมาแล้วนะคะเกมแรกค่ะ
ได้ดูสักที
Opening Night เพื่อนๆพร้อมแค่ไหนคะแอมมินตูนเนี่ยพร้อมมากเลยนะคะเนี่ยเอาโห แล้ววันนี้ในช่วงเย็นค่ะเพื่อนห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ คลิปคุยหลังเกมค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน และก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์วันนี้เช่นเคยค่ะ ขอไลค์ด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วย หากใครยังไม่ได้กด subscribe ขอด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกันค่ะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe รวมเป็น Team Member กันนะคะ ทุกๆวันที่ 23 ของเดือนเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ Brooklyn Nets กันก่อนเลยนะครับ เกมนัดเปิดฤดูกาลของพวกเขาจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 20 ตุลาคม เจอกับ New Orleans Pelicans เนี่ยแหละครับ แต่พวกเราแฟนบาสยังคงไม่ได้เห็นโจแฮร์ริสและก็เซธเคอรีนะครับจอมแม่นของทั้งทีมทั้งสองคน เนื่องจาก Brooklyn Nets ต้องการให้ทั้งคู่เนี่ยได้พักมากขึ้นนะครับหลังจากที่ไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า โดยโจแฮร์ริสเนี่ยเขาผ่าตัดถึง 2 ครั้งเลยนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ ในส่วนของเซธเคอรีเนี่ยไปผ่าตัดหลังจากจบฤดูกาลนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่จริงๆแล้วทั้งคู่สามารถทำการซ้อมแบบ 4-4 ได้แล้วนะครับแต่ยังไม่สามารถซ้อมแบบเต็มรูปแบบกับทีมได้ ทางสตีฟ เนชหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้กังวลอะไรมากนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบการแข่งขันกับ New Orleans Pelicans แล้ว ตามข่าวตัวของโจแฮร์ริสเนี่ยครับเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเองก็จะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ เพียงแต่ตัวของเขารู้สึกตึงๆ เจ็บๆ ที่บริเวณข้อเท้านิดนึงครับซึ่งทางทีมแพทย์ก็ได้บอกแล้วว่าเป็นอาการปกตินะครับหลังจากที่ไปผ่าตัดกลับมาแบบนี้เนี่ยพอกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นกลับมาใช้งานหนักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึกตึงๆได้เช่นเดียวกับเซธเคอรีระหว่างที่ทั้งสองคนยังไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้แบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหน้าที่ของรอยส์โอนิลที่ทางทีมเพิ่งเทรดเอาเข้ามาในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยแหละครับจึงเชื่อเหลือเกินว่าจำนวนนาทีในการลงสนามแล้วก็บทบาทต่างๆในการเล่นของรอยส์โอนิลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับจนกว่าทั้งสองคนนี้จะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ แต่จริงๆแล้วตัวของรอยส์โอนิลเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับจะเป็นตัวจริงจะเป็นตัวสำรองก็แล้วแต่เขาพร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่ครับเพื่อบรุกลินเนสประสบความสำเร็จให้มากที่สุด และในช่วง pre-season ที่ผ่านมานะครับตัวของเขาก็มีโอกาสได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ แล้วก็บอกว่าผู้เล่นอย่างเควินดูแรนต์ไครีเออร์วิงแล้วก็เบนซิมมอนส์เนี่ยทำให้งานของเขาเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการยิงจังหวะการข้ามต่างๆ หน้าที่ของเขาก็คือมีหน้าที่ยิงจังหวะโล่งๆเนี่ยให้ลงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆเนี่ยเล่นง่ายมากที่สุดนี่คือสิ่งที่รอยส์โอนิลเขาตั้งใจ ที่เหลือก็ไปปรับกันหน้างานนะครับตามการแข่งขันจริง ๆที่เกิดขึ้น จะทำได้หรือเปล่าอีกไม่นานครับเดี๋ยวรู้กัน การบาดเจ็บของผู้เล่นยังไม่หมดแค่นั้นนะครับไปต่อกันที่ Milwaukee Bucks กันสักหน่อย ล่าสุดทางทีมได้ออกมาประกาศนะครับว่าแพทคาเนตันเนี่ยเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อน่องขวานะครับไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ ซึ่งจริงๆ แล้วเจ้าตัวเนี่ยเบรกการแข่งขัน pre-season ช่วง 2 เกมสุดท้ายนะครับแต่อาการยังไม่ดีขึ้นทาง Milwaukee Bucks ก็เลยไปจับทำ MRI ตรวจสอบละเอียดเพิ่มเติม และก็ถือว่าเป็นข่าวดีของแฟนๆ Milwaukee Bucks นะครับหลังจากที่ทำ MRI ปุ๊บเนี่ยไม่พบความเสียหายของเส้นเอ็นบริเวณกล้ามเนื้อน่อง ทางทีมก็เลยให้พักประมาณ 3 สัปดาห์นะครับเอาให้ชัวร์แล้วค่อยกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าแพท คอนตันเนี่ยเขามีผลงานที่ดีนะครับถือว่าเป็นตัวสำรองทีเด็ดอีกหนึ่งคนของมิลวอกกี้บัคส์ไม่ว่าจะเป็นจำนวนนาทีในการลงสนามนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มการยิง 3 คะแนนลงการยิงลูกโทษลงล้วนแล้วแต่ดีที่สุดในชีวิตการเล่นของแพท คอนตันเองก็เลยทำให้ทางทีมและตัวเขาเนี่ยตกลงสัญญากันต่อออกไปอีกนะครับ3ปี 28.5 ล้านเหรียญแน่นอนว่าการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ต้องส่งผลกับมิลวอกกี้บัคส์แน่นอนเพราะเขาถือว่าเป็นกำลังสำคัญคนที่2นะครับต่อจากคริสมิลตันที่ยังไม่พร้อมลงสนามตั้งแต่เปิดฤดูกาลตัวของคริสมิลตันเนี่ยไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อมืออีกประมาณ 2-3 อาทิตย์เช่นเดียวกันนะครับจึงจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้ระหว่างนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายของมิลวอกกี้บัคส์เลยครับพวกเขาจะเปิดฤดูกาลด้วยการเดินทางไปเยือนฟิลาเดลเฟีย 76ers นะครับวันศุกร์ 6:30 นเพื่อนๆห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงไปต่อที่ LA Lakers กันสักหน่อยนะครับหลังจากที่เดนิส ทรูเดอร์เนี่ยได้ทำการปรึกษากับทีมแพทย์แล้วก็ตัดสินใจผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่นิ้วโป้งขวานะครับต้องพักอย่างน้อย 3-4 สัปดาห์แล้วมาประเมินอาการอีกครั้งว่าจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่นี่ถือว่าเป็นความปวดหัวตั้งแต่เปิดฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับของ LA Lakers ทีนี้เราไปดูในส่วนของ Rookie Scale Extension จากนักกีฬาที่มาจากดราฟต์รอบแรกปี 2019 ที่เหลืออยู่นะครับเมื่อวานถือว่าเป็นเส้นตายวันสุดท้ายการต่อสัญญาก่อนที่จะเปิดฤดูกาลใหม่เราเห็นการต่อสัญญาของเควิน พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับกับ Houston Rockets มูลค่า 4 ปี 82.5 ล้านเหรียญมหาศาลมากๆเลยแต่จริงๆแล้วการันตีเพียง 15.8 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับปีถัดๆไปไม่ได้สัญญาการันตีใดๆทั้งสิ้นรวมไปถึงมี team option ด้วยนั่นหมายความว่า Houston Rockets เนี่ยลึกๆแล้วเนี่ยเขาพอใจกับพรสวรรค์และก็การเล่นต่างๆของเควิน พอร์เตอร์จูเนียร์นะครับแต่อาจจะอยากเห็นทัศนคติต่างๆในการประพฤติตัวทั้งนอกและก็ในสนามถ้าเกิดไม่ดีจริงๆเนี่ยสามารถตัดได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายถึง 82.5 ล้านเหรียญใดๆทั้งสิ้นและเราก็เห็นอย่างนาเซียลิตเทิลนะครับของ Portland Trail Blazers นี่ 4 ปี 28 ล้านเหรียญเป็นการันตีเต็มเลยนะครับและสุดท้ายก็คือ De'Andre Hunter นะครับของ Atlanta Hawks มูลค่า 4 ปี 95 ล้านเหรียญการันตี 90 ล้านเหรียญนะครับอีก 5 ล้านนี่คือโบนัสสรุปแล้วเนี่ยนะครับนักกีฬาที่มาจากดราฟต์รอบแรกปี 2019 ก็มีนักกีฬาทั้งหมด 11 คนครับที่ได้รับการต่อสัญญา Rookie Scale Extension ออกไป หลักๆแล้วเนี่ยนะครับที่เหลืออยู่ก็มีอย่างแกรนท์วิลเลียมแคมจอห์นสันมาทิสไทบูนแจ็คสันเฮหรือว่าจะเป็นอย่าง PJ วอชิงตันและก็อีก 4-5 คนนะครับที่ไม่ได้รับการต่อสัญญา Rookie Scale Extension ออกไป กลุ่มนักกีฬาเหล่านี้เนี่ยพอจบฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็เป็น Restrict Free Agent นะครับหมายความว่าตัวพวกเขาเนี่ยก็จะสามารถทดสอบมูลค่าของตัวเองในตลาด ถ้าเกิดทีมต้นสังกัดไม่สู้เนี่ยก็สามารถไปอยู่กับทีมใหม่ได้ทันทีเลย จะยังไงก็ตามก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาทุกคนจาก Draft Class ปี 2019 นะครับที่ได้รับการต่อสัญญา Rookie Scale Extension ออกไป
เราไปต่อกันที่นิวยอร์ก Knicks กันค่ะ โค้ชทอมทิบโดนั้น happy นะคะกับการปรับตัวแล้วก็การเล่นต่างๆของเจเรนบรันสันมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจูเลียสแบรนโดนะคะที่บอกเลยค่ะว่าเจเรนบรันสันเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เขารู้สึกว่าเล่นด้วยแล้วทำให้เขาเล่นง่าย ซึ่งหายาก มากๆเลยนะคะ ย้อนกลับไปค่ะจูเลียส แรนโดบอกว่าเขารู้สึกว่าลอนโซบอลเนี่ยทำให้เขาเล่นง่าย ตั้งแต่ตอนสมัยที่เล่นร่วมกันนะคะ ตอนที่อยู่ LA Lakers ในช่วงต้นฤดูกาลในส่วนของเจเลนแบรนสันค่ะตั้งแต่วันแรกที่เล่นร่วมกันเขารู้สึกว่าเล่นง่ายมาก ฟังแบบนี้แล้วก็ขอให้จูเลียส แรนโดเนี่ยคืนฟอร์มออลสตาร์กลับอีกครั้งนะคะ ในส่วนของผู้เล่นนิวยอร์กนิกส์คนอื่นค่ะที่มีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นโอบินท็อปปินค่ะที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้านะคะหรือว่าควินตินกรามค่ะที่มีอาการตึงๆบริเวณเท้าซ้ายโค้ชทอมทิบโดเนี่ยก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะพร้อมลงสนามทำการแข่งขันตั้งแต่เปิดฤดูกาลอย่างแน่นอน และในส่วนของอดีตผู้เล่นนิวยอร์กนิกส์นะคะอย่างเคมเบอร์วอลเกอร์ที่เทรดไปอยู่กับดีทรอยต์พิสตันค่ะในเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเจรจา buyout ได้ค่ะดีทรอยต์พิสตันเนี่ยก็ตัดสินใจ waive สัญญาทิ้งนะคะจ่ายเต็มค่ะให้กับเคมเบอร์วอลเกอร์ตอนนี้เคมเบอร์วอลเกอร์ก็เป็น free agent แล้วค่ะ
ไปตามข่าวของ Golden State Warriors กันสักหน่อยนะครับ หลังจากที่ทั้งทีมมีการตกลงสัญญากับจอร์แดนพูลแล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์ออกไป ล่าสุดบ๊อบไมเออร์ประธานฝ่ายกิจการบาสเกตบอลแล้วก็ GM ของทั้งทีมได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขารู้ดีว่าตัวเลขค่าเหนื่อยและก็ภาษีฟุ่มเฟือยของทั้งทีมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ซึ่งตัวเขาก็ไม่สามารถที่จะประเมินได้นะครับว่าทิศทางและก็อนาคตของทีมจะเป็นอย่างไรจนกว่าจะได้เห็นผลงานของทั้งทีมในฤดูกาลนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเป็นฤดูกาลฤดูกาลไปนะครับย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาถ้าเกิดบรรดาสื่อถามตัวเขาว่าจะให้สัญญากับจอร์แดนพูลแล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์แบบนี้หรือเปล่าเนี่ยตัวของเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะจ่ายให้แบบนี้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าผลงานของจอร์แดนพูลแล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแหละส่งผลให้พวกเขาต้องเซ็นสัญญามหาศาลขนาดนี้กับทั้งสองคนนะครับมากไปกว่านั้นตัวของบ๊อบไมเออร์เนี่ยยังบอกนะครับว่าตัวของเขารู้สึกโชคดีที่ได้มาเป็นฝ่ายบริหารนะครับอยู่กับกลุ่มเจ้าของทีมที่ต้องการประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ สิ่งต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะครับว่ากลุ่มเจ้าของทีมของ Golden State Warriors เนี่ยเขาทุ่มเทเขาตั้งใจขนาดไหน เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จให้แฟนๆบาสของทีมเนี่ยมีความสุขมากที่สุด แน่นอนว่าการต่อสัญญาครั้งนี้เนี่ยนะครับจอร์แดนพูลกับแอนดรูว์วิกกินเนี่ยยิ้มไม่หุบเลย ในส่วนของเดรมอนกรีนตัวของบ๊อบไมเออร์เขาก็บอกนะครับว่าเหตุการณ์ชกต่อยที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับในการพิจารณาการต่อสัญญาของเดรมอนกรีนออกไป ดังนั้นต้องมาติดตามชมกันต่อนะครับในส่วนสัญญาของเดรมอนกรีนแต่ที่แน่ๆหลังจากที่ต่อสัญญากับจอร์แดนพูลแล้วก็แอนดรูว์วิกกินส์ออกไปเนี่ย Golden State Warriors ต้องจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ภาษีฟุ่มเฟือยนะครับในฤดูกาลหน้ากว่า 483 ล้านเหรียญนะครับนี่ถือว่ามากกว่ามูลค่าที่ตัวของโจเลคอบเขาซื้อ Golden State Warriors ตั้งแต่ในปี 2010 ด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดรวมสัญญาของเดรมอนกรีนนะครับเอาแค่ Player Option ก็พอ รับรองว่า Golden State Warriors เนี่ยจ่ายทะลุ 500 ล้านเหรียญค่อนข้างแน่ ในปีนั้นเนี่ยพวกเขาต้องจ่ายให้กับสเตฟเฟนเคอร์รี 51.9 ล้านเหรียญนะครับเคลย์ทอมสันอีก 43.2 จอร์แดนพูลอีก 31.2 แอนดรูว์วิกกินส์อีก 24.3 แค่ 4 คนนี้เนี่ยก็ซัดไป 150 ล้านเหรียญแล้วนะครับทะลุ cap เป็นที่เรียบร้อย การบริหารทีมกีฬาอาชีพเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับการไปสู่ความสำเร็จว่ายากแล้วการรักษาความสำเร็จการต่อยอดความสำเร็จยิ่งยากกว่า เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่า Golden State Warriors เนี่ยพวกเขาจะต่อยอดความสำเร็จของทีมได้แค่ไหน แต่ที่แน่ๆเย็นนี้อย่าลืมนะครับหลังเกมการแข่งขัน Golden State Warriors สนุกแน่นอนครับ
เราไปต่อกันที่ Sacramento Kings กันค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะ สถานะในการลงสนามทำการแข่งขันนัดเปิดฤดูกาลค่ะ ที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers ในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ของ Keegan Murray ค่ะ rookie draft อันดับ 4 ของพวกเขายังไม่เคลียร์เลยนะคะ หลังจากที่พลาดการลงสนามทำการแข่งขันในนัด Pre-season 2 เกมสุดท้ายนะคะ เนื่องจากผลตรวจโควิด -19 เนี่ยไม่เคลียร์ค่ะ ว่าเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะคะ ก็ต้องเข้าสู่โควิดโปรโตคอลไปก่อนระหว่างนี้นะคะ หากผลตรวจเคลียร์แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็สภาพร่างกายพร้อมก็เชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาใดๆ และในท้ายที่สุดนะคะ ทาง Sacramento Kings เนี่ยก็ได้ประกาศรายชื่อ 15 ผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือทางทีมเนี่ยเลือกที่จะเก็บแมทธิวเดลเวโดวาไว้นะคะ ทั้งเคนเบสมอร์แล้วก็ควินคุกเนี่ยไม่ติดรายชื่อ 15 ผู้เล่นค่ะ ตั้งแต่ที่ไมค์บราวน์ค่ะมารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชสิ่งที่เขาเน้นที่สุดก็คือการเล่นเกมรับ และนั่นก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเลือกเก็บแมทธิวเดลเวโดวาไว้นะคะ
ปิดท้ายกับ Atlanta Hawks นะครับ พวกเขาเข้าสู่ฤดูกาลด้วยการมีนักกีฬาสัญญาการันตีทั้งหมด 14 คน แล้วก็มีสัญญา two way อีก 2 คน เปิดพื้นที่นักกีฬาไว้ 1 คนนะครับ การทำแบบนี้ถือว่าเป็นการบริหารเงินของฝ่ายบริหารที่ดี พวกเขาไม่เจอภาษีฟุ่มเฟือยนะครับ ในช่วงปิดฤดูกาล Atlanta Hawks ถือว่ามีการเสริมทีมที่ดีนะครับ เอาเดชอนเต้เมเร่เข้ามาแล้วก็มีนักกีฬาอีกหลายคน สิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดนั่นก็คือการเล่นเกมรับที่ดีขึ้น ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย Atlanta Hawks ถือว่าเป็นทีมที่มีเกมบุกในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ 2 เลยนะครับ แต่ในส่วนของการเล่นเกมรับภาพรวมเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ เป็นทีมในอันดับที่ 26 ดีกว่าแค่ 4 ทีมเท่านั้นเองนะครับ นั่นคือ Sacramento Kings Indiana Pacers Houston Rockets แล้วก็ Portland Trail Blazers ในช่วง Pre-season เนี่ยเราเห็นตัวอย่างการเล่นของเทรยังร่วมกับดิชอนเต้เมเร่ก็ถือว่าผลงานค่อนข้างโอเค ประทับใจในระดับหนึ่งนะครับ ที่เหลือแฟนๆเนี่ยไปรอลุ้นในช่วงฤดูกาลปกติ ว่าทั้งสองคนจะมีผลงานดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนทแม็กมิลแลนหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยได้ออกมาประกาศชัดแล้วนะครับว่าในช่วงเปิดฤดูกาลแรกๆเนี่ยยังคงไม่มีบ็อกดานบ็อกดานโนวิชสำรองจอมแม่นของทีมพวกเขา เนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่าขวานะครับยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน ยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูต่อไปครับเขาพลาดทั้ง training camp แล้วก็ pre-season นะครับยังไม่แน่ใจว่าจะสามารถกลับลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤดูกาลที่ Atlanta Hawks เนี่ยเขาตั้งความหวังไว้สูงมากๆนะครับส่วนจะทำได้สมหวังอย่างที่แฟนๆต้องการหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้นะคะ ไม่พลาดข่าวสาร NBA อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ 23 mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่นี่ของพวกเรา 23 mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ